ตอนนี้เป็นระยะทางประมาณ 2.5 โลนะทุกคนที่เราแบบปีนๆเดินๆไต่ๆขึ้นมาเนี่ย แล้วก็เราใช้เวลาไป 1 ชั่วโมงครึ่ง <laughs> แต่คิดว่าระยะทาง 2.5 โลอ่ะ จริงๆ ถ้าไม่แวะนู่นแวะนี่อ่ะ คิดว่าทำได้ภายใน 1 ชั่วโมงอยู่แล้ว ทางตรงขึ้นมาแหละปีนขึ้นมา ทุกวิชาโยคะที่เรียนมา แหกแข้งแหกขา แล้วก็ขึ้นมาได้ถึงตรงนี้โหเตรียมร่างกายพร้อมเตรียมของในกระเป๋าดีๆ วันนี้เราจะนั่งรถไปที่ปากทางในการปีนเขานะ ก็ตอนนี้กำลังรอ Uber อยู่นะคะทุกคน วันนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะไป hike ไป trek กันในระยะทางค่อนข้างไกล
Letting go, yeah, it isn't easy. Two hearts slowly breaking. Living the highs and lows, I'm keeping busy. Don't know if we're worth saving. Are we meant to be or are we second guessing? Would you stay with me if the world was ending?
ทางแบบชันมากอะเมื่อกี้คือแค่นี้ยังเหนื่อยแล้วอะแต่วิวตรงนี้คือแบบ สวยมาก เรามาแบบทางธรรมชาติมากนี่ถึงแล้ว ตรงนี้คือ Kloof Corner Kloof Corner Ready for the sun?
But we're working at the middle of the day.
<laughs> ตรงข้างบนนั้นมันก็จะมี รถเคเบิลอ่ะเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกระเช้าอ่ะ ไม่รู้เห็นสายไหม มีสายกระเช้าให้ คนนั่งขึ้นนั่งลง สำหรับคนที่แบบไม่ได้ตั้งใจจะมา trek มาแบบแค่ชมวิวอะไรเงี้ย
It's getting late, wanna fade away into the ocean waves. I don't wanna stay carrying this weight that will never go away. Are we falling deep or are we just pretending? Would you stay with me if the world was ending? Are we meant to be or are we second guessing? Would you stay with me if the world was ending?
ฮาสิเพนยาสิบาบา ตรงนี้จะเป็น ทาง trek อีกทางหนึ่ง ที่ชื่อว่า India Venster ซึ่งเป็นทางที่มินอยากไปเพราะว่า วิวมันสวยมาก แต่เราต้องไปทางนี้แทน นี่ไง กระเช้าลอยฟ้า มินออกมากับเพื่อนที่โฮสเทลคนหนึ่งนะ ก็คือคนที่ไป เที่ยวด้วยกันวันแรกนะคะทุกคน คนเยอรมัน แต่ว่า มี plan ต่างกัน เราก็เลยโอเคเป็นเพื่อนร่วมทางกันขามาแล้วกัน แต่ว่าเมื่อกี้พอถึงจุดที่เป็นทางแยกอะคือมินน่ะอยากมาทางนี้ แต่ว่าเพื่อนอะเขาแค่เหมือนอยากขึ้นมาแบบเดิน hiking แบบ นิดๆหน่อยๆพอ แล้วเขาก็จะ นั่งกระเช้าลงไปนะทุกคน ซึ่งสำหรับมินมินรู้สึกว่า <laughs> มินมาทั้งทีมินเอาให้คุ้มนะคะ เพราะว่ามินอยากมาแบบมา hike แบบเป็นระยะทางแบบยาวๆอ่ะ แล้วก็เส้นทางเนี่ยเพื่อนมินน่ะเคยมาแล้วอะคือมันสวยมาก มันจะมีอยู่จุดชมวิวแบบเป็นระยะระยะอะไรเงี้ย เออ นั่นแหละ แล้วก็ <laughs> ดูวิวจากตรงนี้ดิ สวยไหม นั่นแหละทุกคน คือจริงๆแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมีคนบอกว่า <laughs> มีนักท่องเที่ยวโดนแทงที่นี่นะ คือ ตอนแรกที่ plan มาที่เนี่ยกะจะโซโล่ออกไปเที่ยวทุกที่ด้วยตัวคนเดียว แต่ว่า ก็มันก็ดีถ้ามีเพื่อนมาด้วย แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร แต่มันก็พยายามระวังตัว เพราะว่า ทรัพย์สินมีค่าอะไรไม่ได้พกติดตัวมาเยอะ มีเงินสดมีอะไรบ้าง แต่ว่าแบบ ก็พยายามมา route ที่มันยังพอมีคนประปรายบ้าง อย่างทางเนี่ยจริงๆเป็นทางแบบ ยอดฮิตของ นัก trekking นักเดินไต่เขาเหมือนกัน มินก็เลยเลือกมาทางนี้ดีกว่า นั่นแหละทุกคน โอ้ มาแล้วมันต้องมาให้สุด แล้วก็นี่คือจุดประสงค์หลักของการมาเคปทาวน์ในครั้งนี้นะทุกคน เพราะว่ามิ้นท์อะอยากมา มันไม่ใช่การเที่ยวที่สบายอะทุกคน มิ้นชอบมาเที่ยวแล้วมิ้นได้ออกกำลังกายไปในตัว แล้วก็ได้มาเห็นวิวสวยงามแบบนี้ คือถ้าไม่เดินอะโอเค มันเห็นวิวจากกระเช้าก็จริง แต่ว่าบรรยากาศตามทางข้างทาง ต้นไม้ สายลม แสงแดดเงี้ย เราจะไม่ได้สัมผัสเพราะเรานั่งอยู่ในกระเช้านั่นเอง นั่นแหละ <laughs> โอ้ยทางแยกเหรอ นี่เดี๋ยวเราไปทางนี้ คือจริงๆตรงเนี้ยเขา recommend ให้ไป safe hiking route ก็คือเป็น route ที่เดินง่ายกว่าเหมาะกับ beginner หรือว่าเหมาะกับการ trekking hiking ปกติ แต่ว่าเส้นที่มิ้นจะไปเนี่ย มันจะอันตรายนิดนึง extremely dangerous route with steep rock ก็คือเป็นเส้นที่แบบขึ้นไปมันจะมีหินมีอะไรทางค่อนข้างชัน แล้วก็ไม่แนะนำสำหรับคน inexperience สำหรับคนที่ไม่เคย hike มาก่อน ซึ่งมิ้นจะไปลองไปทางนี้ดู เพราะว่าเรา hike มาบ้าง แต่เราอยากรู้ว่าเส้นทางนี้เป็นยังไงนะ ถ้าเราไม่ไหวเดี๋ยวเราจะหมุนตัวเรากลับมาทางนี้นะทุกคน ก็เดี๋ยวลองดูกันว่าจะพอได้ไหม มาแล้ว เนี่ยทางมันจะชันๆ แล้วก็เขาจะมี mark ไว้เป็นสีเหลืองๆ เป็นเหมือนรอยเท้าว่าไปทางนี้ได้ อันนี้คือถ้าใครมาไหวอยากลองมาก็มาได้ มันไม่ได้แบบโหดร้ายขนาดนั้น แต่ว่าดูทางดิมันชันแล้วมันไม่ค่อยจะเป็นทางเท่าไหร่นะ เนี่ยก็ไปทางนี้นะทุกคน มา hike ค่ะ บางทีมันเหมือนจะดูทางยากนิดนึง เพราะว่าอย่างเมื่อกี้มันจะเป็นแยก คือเราก็พิจารณาเอาจากหิน <laughs> ถ้าเห็นว่าหินมันดูเป็น step step เป็นขั้นๆแบบเนี้ย ก็แสดงว่าทางนั้นอะเป็นทางที่เราเอาไป hike เอาไว้ trek อย่างเนี้ยมิ้นมาถูกทางแล้ว เพราะไม่ใช่ทุกหินที่เขาจะ mark เป็นสีเหลืองแบบเนี้ย เห็นปะไม่ใช่ทุกหินที่เขาจะ mark เขาจะ mark แค่บางหิน ซึ่งเราก็ต้องคลำๆทางเอานะทุกคน อย่างเนี้ย นี่เป็นสาเหตุว่าทำไมเขาบอกว่าทางเนี้ยมันอันตรายนิดนึง เพราะว่ามันแบบปีนปีนปีนหินขึ้นไป มันไม่ใช่ทางเดินแบบราบๆปกติเหมือนข้างล่างนะ แต่ว่าอันเนี้ยได้ เพราะว่าเมื่อวานเราก็ปีนหินแบบนี้ขึ้นไปที่ Lion Head นะทุกคน เนี่ยเราก็ตาม mark สีเหลืองไป เรื่อยๆ เนี่ย อันนี้คือ เราต้องไต่ไต่ไต่ตรงนี้ขึ้นไปเรื่อยๆใช่ปะ ตรงนั้นน่ะ ไม่รู้เห็นไหม จะเป็นเหมือนแบบ ไม่เชิงถ้ำแต่ว่าเป็นเวิงๆนิดนึง ตรงนั้นคือเป็นจุด checkpoint ของเส้นนี้ India Wester เราก็จะแบบ ไต่ตรงเนี้ยขึ้นไปเรื่อยๆ เนี่ยเขาเลยบอกว่าทางมันชันมาก มันไม่ได้แบบเป็นทางเดินราบๆอะ ฮัลโหล ฮัลโหล ดูซิว่าเจอใคร เนี่ยทุกคน มันจะเป็น หินแบบ ชันมาก จากข้างล่างเนี่ยมันไต่ไต่ไต่ขึ้นมา แล้วก็ เห็นป่ะที่เขาบอกว่าชัน เพราะว่าเนี่ย เป็นทางหลืบแบบ โคตรจะหลืบ เขาเลยเรียกว่า steep rock ก็คือ เป็นหินที่ ชันมากๆ อย่างนั้นเนี่ย คือเราต้องหาเป็นแบบ step step หินแล้ว ค่อยๆเลาะขึ้นไป โอเค ทางน้ำไหล ใครกลัวความสูงนะ มองลงไปข้างล่าง <laughs> สูงมาก จริงๆเรามาถึงที่นี่ประมาณ บ่ายหนึ่งนะทุกคน แต่ว่า เราใช้ระยะเวลานานมาก จริงๆคิดว่าถ้าไม่ได้ถ่ายวิดีโอระหว่างทางอ่ะ ก็จะใช้เวลาสั้นกว่านี้ แต่ว่า ยังไงเราก็ต้องเก็บบรรยากาศเก็บภาพเก็บวิดีโอมาให้ทุกคนดูแล้วก็เก็บเป็นความทรงจำของมิ้นด้วย เพราะฉะนั้น ไม่แวะถ่ายไม่ได้จริงๆ แล้วก็เราแวะพักด้วยระหว่างทาง ตอนนี้เป็นระยะทางประมาณ 2.5 โลนะทุกคนที่เราแบบ ปีนๆเดินๆไต่ๆขึ้นมาเนี่ย แล้วก็ เราใช้เวลาไป 1 ชั่วโมงครึ่ง <laughs> แต่คิดว่าระยะทาง 2.5 โลอ่ะ จริงๆ ถ้าไม่แวะนู่นแวะนี่อ่ะ คิดว่าทำได้ภายใน 1 ชั่วโมงอยู่แล้ว เพราะว่าแม้ว่าจะปีนจะไต่ แล้วมันเหนื่อย แต่ว่าแบบ มันจะไวถ้าแบบไม่ได้ตั้งกล้อง แต่คือแบบโห ทุกคนถ้ามีโอกาสอยากให้มาจริงมันดีมาก ไม่รู้จะพูดยังไง มันแบบ มันไม่มีคำจะบรรยายว่ะ <laughs> ตอนนี้ เราเหมือน อยู่บนยอด ของ India Vista Trek นะทุกคน แต่ว่าถ้าเรา trek ต่อ มันจะเป็นจุด checkpoint อีกจุดหนึ่งชันแบบชันมาก ก็คืออันนี้เป็นเหมือนปีนแบบ ทางตรงขึ้นมาแหละ ปีนขึ้นมา ใช้ gut feeling เหมือนกันนะ เขาเรียกว่าอะไรอะสัญชาตญาณอะ ความรู้สึกว่าแบบ มันคือไปทางไหน เพราะว่า บางทีมันก็หา mark สีเหลืองไม่เจออะ เหมือนแบบอย่างแน่ยังมี mark สีเหลืองบ้าง แต่เมื่อกี้ตลอดทางอะ mark สีเหลืองน้อยมาก
Letting go, yeah,
ตรงนี้คือปีนผาของจริง <laughs> คือแบบ step มันชันมาก ตรงนี้ก็จะมี เหล็กเริ่มให้ปีนขึ้นไปข้างบนแล้ว เพราะว่ามันชันมากแบบ แต่ละ step มันไม่มีหินให้เกาะเลย เขาก็เลยต้องทำทางนี้ไว้ ใช้ทุกวิชาโยคะที่เรียนมา แหกแข้งแหกขา แล้วก็ ขึ้นมาได้จนตรงนี้โหสวยมากข้างบน It's so beautiful. เราขึ้นมาไกลมากค่ะทุกคน ตอนนี้คือเกือบถึงยอดแล้วอะดูดิ อีกนิดนึงถึงเคเบิลแล้วอะ ปีนปีนปีนขึ้นมาตามร่องเนี่ย I did it!
It's getting late, wanna fade away into the ocean waves. I don't wanna stay carrying this weight that will never go away. Are we falling deeper? Are we just pretending? Would you stay with me if
ชอบทางแบบนี้ที่สุดเลย <laughs> เพราะว่ามันเดินง่าย
Or are we second
ทางที่ไต่ขึ้นมาเมื่อกี้คือเดินยากมาก
with me if the world was ending?
ตรงนี้คือแบบทั้งเปียกทั้งหนาว เริ่มหนาวแล้วพอขึ้นมาวันนี้ ดูทางแบบ <laughs> ตอนนี้ทางข้างหน้า ปกคลุมไปด้วย เมฆหมอก ไม่รู้ว่าคืออะไร ไม่รู้ว่าใช่ หมอกหรือเมฆ เพราะตอนนี้เรา ปีนขึ้นมาสูงมากๆทุกคน ยิ่งสูงยิ่งหนาวของจริง อุ้ย เจอคนด้วย ได้ยินเสียง เฮ้ย จะถึงบันไดแล้ว ทุกคนคือ ถ้าใครเตรียมตัวจะมาเทรคอะ ต้องแบบ เตรียมร่างกายพร้อม เตรียมของในกระเป๋าดีๆจริงๆ เพราะว่าอย่างมิ้นท์อะ คือโชคดีที่ รอบคอบตรง พกเสื้อแขนยาว เสื้อหนาว กับกางเกงขายาวมาด้วยตลอด เพราะว่า เราไม่รู้เลยว่าขึ้นมาอากาศอะมันจะเป็นยังไงบ้าง อาจจะฝนตก อาจจะลมแรง หนาว หรือว่าอาจจะมีแดด เพราะฉะนั้น เสื้อผ้านี่คือต้องพร้อมมาก คืออย่างน้อยเอาเสื้อมาแบบมิ้นก็ได้ เพราะว่าเดินไปสักพักเหงื่อจะออก แล้วก็ เนี่ย อย่างที่เห็นเลย ยิ่งสูง ยิ่ง หนาวมากๆ หนาวมากทุกคนตอนเนี้ย คือ ตัวเปียกเหงื่อ แต่ว่า อากาศมันหนาวมาก เจอที่ไต่ขึ้นข้างบนแล้วทุกคน <laughs> ดีใจมาก นี่เจอคุณลุงคุณป้าเข้ามาเดินเขาแข็งแรงโคตรเลย ไอดอลเลยทุกคน เนี่ย ตอนแก่ไปมิ้นก็จะทำแบบนี้บ้าง เราจะเป็นคนแก่ที่สุขภาพดี สุดปังว่ะ ทริปนี้ เฮ้ยวันนี้คนเยอะอยู่นะ ตรงโน้นมีคนเต็มเลย ตอนนี้รู้สึกแบบ โล่งใจแล้วว่า เราจะไม่หนาวตายอยู่บนยอดดอย แล้วหาทางลงไม่ได้ เพราะว่า เดี๋ยว เราจะเดินไปตรงจุด ที่นั่งเคเบิลลงแทนนะทุกคนเพราะว่าเราทำเวลาไม่ทันแล้ว ตอนแรกอะอยากจะ เดินขึ้นเดินลง ขึ้นทางหนึ่งลงไปทางแต่ว่า ตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้ว แล้วถ้าอยู่บนเขาตอนมืดๆอะ คือยังไงเดินลงลำบากยังไงก็คือต้องนอนบนนี้หนาวตายไปเลย นั้นเป็น จุดจอด cable car อันนี้ หลายๆคนที่ขึ้นมาถึงตรงนี้เขาน่าจะนั่งเคเบิลขึ้นมาแล้วก็ มาชมวิวสวยๆจากตรงเนี้ย ทุกคนมันคุ้มกับการปีนขึ้นมามากเลยอะ แบบเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เรา hike กันขึ้นมา กี่โลนะทุกคน แต่มินคิดว่าเดี๋ยวอีกสักพักอะ มินจะ ไป นั่งกระเช้าลงแล้ว เพราะว่าถ้าอยู่ตรงนี้นานเป็นหวัดแน่ๆเป็นหวัดแล้วเดี๋ยวป่วยแล้ว กลับไปจะทำ flight ไม่ได้แล้วซวย ดูความเร็วของลมนะ เร็วมาก และหนาวมาก I'll just keep the change, it's okay. โอ้ยต้องไปซื้อตั๋วก่อน โอเค แพงมากนะ ตั๋วคือแพงมาก 220 แรนด์ ตีไปประมาณ 400 กว่าบาทไทย แต่ว่า นั่นแหละ เราต้องซื้อ เพราะว่า เราเดินลงไปไม่ทันแล้ว
Actually, going down, you have your ticket now.
Okay.
Safe home, enjoy your evening, eh?
Oh yeah, thank you. Have a good day.
You too.
Oh.
คืออันนี้ห้ามจับราวเลยนะ เพราะว่าพื้นมันหมุนเห็นปะ พื้นหมุนไปเรื่อยๆ I walk past this one. ตรงนี้มีอีกหนึ่งช็อปนะ ของในนี้คือน่ารักมาก เนี่ยน่ารักมาก นี้เป็นมุม รูป จากกระเช้าแบบแรนดอมมาก แต่เราจะลงไปเรียก Uber กลับที่พักตรงนี้นะทุกคน ก็นี่ก็หวังว่าจะมีรถมารับ เพราะว่า เรียกให้ขึ้นมารับ บนเขานิดนึง แต่ว่าตรงนี้มันเป็นทางวิ่งของรถแล้ว คือมันไม่ได้ขับลำบากอะไร แต่ว่าหา Uber ยากมาก
Not one person,
Yeah.
because it's in the forest, you know.
Oh yeah, right. I wanna go hike there as well.
It's a national park.
Yeah, but it's gonna take too long, right?
So much, eh?
Yeah, have a good day.
Same to you.
Thank you. มาแล้ว เราเอากระเป๋าเราฝากไว้ตรงนี้ก่อน เพราะว่าเราเช็คเอาท์แล้วเดี๋ยว เรายัง อยู่แถวๆนี้ อากาศแบบว่า หมอกมาไกลๆแล้ว แล้วก็มีพวกงานอาร์ต มีงาน paint อันนี้ไม่รู้เขาใช้อะไรลงสี พู่กันหรือว่านิ้ว อันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ นี่เมื่อกี้แบบบังเอิญไปเจอร้าน เป็นร้านแบบปั้นดินเผาข้างหลัง แล้วก็เลยซื้อเป็นเหมือนแจกันแบบทรงแบบเบี้ยวๆหน่อย ก็คือมันสวยมากค่ะทุกคน แล้วโชคดีเขาอะกำลังจะย้ายสตูดิโอพอดี แล้วเราอะได้มาซื้อพอดีในวันสุดท้ายก่อนเรากลับแบบว่า happy ว่ะ คือจริงๆชอบงาน handcraft อะไรอย่างงี้แล้วแบบกำลังตามหาอยู่ว่าทริปเนี่ยจะซื้ออะไรกลับไปบ้าง ก็คือมีได้สร้อยมาแล้วตั้งแต่ที่ซื้อมาเมื่อวานเนาะ แล้วก็มาได้แจกันทรงประหลาดๆจากตรงนี้ก็เลยhappy
พอจะเดินทางกลับก็แอบรู้สึกใจหายขึ้นมาอีกครั้ง ทุกๆครั้งในการเดินทางมันก็มีการร่ำลาเสมอ และทริปนี้ก็เป็นอีกทริปหนึ่งที่เต็มไปด้วยความทรงจำ ไม่ใช่แค่สถานที่แต่เป็นผู้คนที่เราได้เจอระหว่างทริป เป็นเพื่อนๆที่เรารู้จักในโฮสเทล เราได้เจอเพื่อนๆมากมายหลากหลายเชื้อชาติ ได้ไปเที่ยวด้วยกัน ได้ใช้เวลาร่วมกัน ได้นั่งพูดคุยกัน แลกเปลี่ยนเรื่องราวของกันและกัน มันเลยทำให้เรายิ่งรู้สึกมีไฟในการอยากออกไปเปิดโลกมากยิ่งขึ้น แล้วก็เป็นอีกทริปที่เราได้ลองทำอะไรหลาย ๆ อย่าง และปลดล็อก skill ในการปีนเขาของตัวเอง เรารู้สึก happy มากที่ตัดสินใจมาที่เคปทาวน์ ไว้พบกันใหม่นะ เดี๋ยวจะกลับมาอีกครั้งให้ได้เลย บ๊ายบาย
คนเยอะมาก ดูแถวดิ คนเยอะมากเลยอะ